มาแล้วครับ หน่วยสืบเกม สรุป 10 อันดับเกมดีแห่งปี 2020 โดยนิตยสาร Time วันนี้หน่วยสืบเกมสืบทราบมาว่า10อันดับเกมดีแห่งปี 2020 จากเว็บไซต์และนิตยสารที่มีอิทธิพลอย่าง Time ได้รวบรวมรายชื่อเกมแห่งปี 2020 ออกมาแล้ว และเป็นการจัดอันดับของนักวิจารณ์ Time โดยอันดับที่ 1 อาจทำให้คนประหลาดใจ เนื่องจากเป็นชื่อค่ายเกมอินดี้อย่างเกม Hades ซึ่งพัฒนาและวางจำหน่ายโดย Supergiant Game ปัจจุบันมีให้เล่นบน Nintendo Switch PC และ Mac OS ตามด้วยไอ้แมงมุมภาคใหม่อย่าง Spider-Man Miles Morales ที่มีให้เล่นบน PS4 และ PS5 นอกจากนี้ยังมีเกมของ Nintendo เองอย่างเกม Animal Crossing New Horizons เกมที่ขายดีและได้รับความนิยมของปู่นินติดมาด้วย อันดับที่ 10 Tony Hawk's Pro Skater 1 Plus 2 เกมแนวการเล่นสเก็ตบอร์ดลีลาสมจริงทุกท่าผาดโผน โดยตัวเกมจะให้เป็นนักสเก็ตบอร์ดโทนี่ฮอคชื่อดัง และมือโปรดั้งเดิมมากมาย รวมถึงมือโปรคนใหม่ๆ แถมยังมีเพลงประกอบสุดฮิตแห่งยุค พร้อมกับบทเพลงใหม่ๆมากมาย เรียกได้ว่าเกมภาคนี้สุดยอดที่สุดในซีรีส์เกมของ Tony Hawk Pro Skater แล้วครับ อันดับที่ 9 Fall Guys Ultimate Knockout โดยเกมจะให้ผู้เล่นทั้ง 60 คนมาวิ่งแข่งกันในมินิเกมสุดวุ่นวาย โดยตัวละครในเกมจะเป็นผู้เล่นที่มีลักษณะตัวการ์ตูนคล้ายๆวุ้นเยลลี่เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาในสนาม โดยสามารถกระโดด หยิบจับ พุ่งตัว หรือว่าควบคุมการตกได้ นอกจากนี้ยังสามารถจับและผลักผู้เล่นอื่นได้ มีเป้าหมายเพื่อให้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป โดยปฏิบัติภารกิจของมินิเกมต่างๆ ที่มีมาให้เลือกสุ่ม เช่น มินิเกมไปถึงเส้นชัยที่ปลายด่านนั่นเองครับ อันดับที่ 8 Microsoft Flight Simulator เกมแนวจำลองขับเครื่องบิน เป็นเกมแนว simulator ที่ว่ากันตามตรงก็คงจะไม่เหมือนเกมสักเท่าไหร่นะครับ ออกจะเป็นซอฟต์แวร์จำลองการบินแนวสมจริงเสียมากกว่า ก็ต้องบอกเลยว่ามีการปรับปรุงกราฟิกให้สวยงาม เพิ่มระบบสภาพอากาศที่เป็นจริง แบบเรียลไทม์ซึ่งนอกจากจะทำให้ทัศนียภาพสวยงามแล้ว สภาพอากาศยังเป็นอุปสรรคต่อการบินอีกด้วย แล้วสิ่งที่อัปเกรดเข้ามาก็คือ ใช้การ render ข้อมูลแผนที่จาก Bing Map และดึงข้อมูลจากทั้งโลก แน่นอนว่ารวมถึงประเทศไทยด้วย น่าสนใจเลยจริง ๆ ครับ อันดับที่ 7 Call of Duty Warzone จากกระแสที่ Call of Duty Modern Warfare ภาคล่าสุดที่ได้ผลตอบรับที่ไม่ดีนัก แบบว่าแย่แบบสุดโต่งเลย แต่ในภาคใหม่ Call of Duty Warzone นี้ ถือว่าให้ความใส่ใจในรายละเอียดมากขึ้น โดยจับโหมด Battle Royale ออกมาเป็นโหมด Standalone และให้เล่นฟรีแบบไม่คิดตังค์ แถมได้รับการตอบรับดีจนผู้เล่นทะลักเข้ามา จนเต็มเซิร์ฟเวอร์ภายใน 12 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 6 Ori and the Will of the Wisps โดยเป็นอีกหนึ่งเกมจากค่ายอินดี้ Xbox Game Studio ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยมีต้นฉบับที่ Xbox One และ PC และที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ สามารถเล่นบน Nintendo Switch ได้ ถือว่าสร้างความประหลาดใจพอสมควร เพราะว่าเกม Ori and the Will of the Wisps ถือว่าเป็นเกม 2D ที่ภาพสวยงามมาก จนไม่น่าจะย้ายลงมาในเครื่องพกพาลูกผสมอย่าง Switch ได้ง่ายนะ แต่ในที่สุดมันก็มาจนได้ และถือว่าทีมงานสร้างทำได้ดีเกินคาดด้วย อันดับที่ 5 Animal Crossing New Horizon เป็นวิดีโอเกมแนวจำลองและพัฒนาชีวิต จัดจำหน่ายโดยบริษัท Nintendo สำหรับเครื่อง Nintendo Switch โดยตัวเกมวางจำหน่ายทั่วโลกในวันที่ 20 มีนาคม 2020 ที่ผ่านมา โดยเป็นเกมภาคปรับชุดที่ 5 ในชุดวิดีโอเกม Animal Crossing นั่นเองครับ อันดับที่ 4 Among Us เป็นเกมที่มีกระแสและมีคนพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ เพราะยังไง Among Us ก็ยืนหนึ่งอยู่แล้วในเกม multiplayer จับไตคนโกหกตอแหลที่กำลังโด่งดังไปทั่วโลกในตอนนี้ แต่ใครจะไปคาดคิด เพราะเกมเปิดตัวมาให้เล่นตั้งแต่ปี 2018 แล้ว แต่มาดังเอาตอน 2020 นี้นั่นเองครับ อันดับที่ 3 The Last of Us Part 2 ผลงานภาคต่อสืบสานตำนานเกมดังแห่งยุค PS3 ที่บอกเล่าเนื้อเรื่องสืบเนื่องกันมากันชั้นชิด โดย gameplay ในภาคนี้จะไม่ต่างจากภาคแรกมากนัก ทั้งการ stealth ทั้งการลอบฆ่า การเก็บชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อมาเป็นอาวุธหรือของใช้ แถมยังมีการปรับ engine ในตัวเกมทำให้ภาพสมจริง สวยงามมากขึ้น น่าเล่นมากเลยครับ อันดับที่ 2 Spider-Man Miles Morales ถือว่าเป็นภาคเสริมที่มีความพยายามสร้างจุดขายของตัวเอง และสามารถนำเสนอออกมาได้ดี อีกทั้งยังเป็นเกมที่รู้สึกว่าเล่นแล้วสนุกและมีอะไรให้น่าจดจำหลายอย่าง ยังสามารถหยิบไปเล่นบน PS5 ได้ด้วย โดยเรื่องราวของภาคเสริม Miles Morales นั้น จะเป็นการเล่าถึงไมค์สไปดี้น้องใหม่ที่กำลังในช่วงค้นหาตัวเอง แต่ทว่าก็ต้องกลับมารับหน้าที่ดูเกาะแมนฮัตตันแทนสไปดี้รุ่นพี่อย่างปีเตอร์พาร์เกอร์เป็นชั่วคราว ในภาคนี้ตัวเนื้อเรื่องก็มีความน่าเข้มข้นน่าเล่นมากขึ้นเลยครับ และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 สมกับมงกุฎ Game of the Year เลยจริง ๆ ครับ กับเกม Hades ซึ่งเป็นวิดีโอเกมแนวแอคชั่นสวมบทบาทแบบ roguelike พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Supergiant Game ซึ่งมีให้เล่นในระบบ Microsoft Windows Mac OS และ Nintendo Switch ออกวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการเมื่อ 17 กันยายน 2563 ที่ผ่านมา โดยผู้เล่นจะรับบทเป็นซากิอัส บุตรแห่งเฮดิส และพยายามต่อสู้เพื่อหลบหนีจากนรกไปยังภูเขาโอลิมปัส โดยระหว่างทางจะได้รับความช่วยเหลือเป็นของขวัญจากเหล่าเทพ โดยแต่ละรอบของการเล่นจะต้องเดินผ่านห้องต่างๆ โดยการสุ่มสร้าง และแต่ละห้องจะมีศัตรูและของรางวัลแตกต่างกันออกไปนั่นเองครับ
I'll have to go with the painful way.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้ หากคุณชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ในช่องหน่วยสืบเกมด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า
All right, one more time.